สวัสดียามเช้าค่ะสำหรับ FC ของเย็นจิตพอทีวีทุกคนนะคะ วันนี้ สาวดำก็ได้ตัวเลขมาจาก หลวงพ่อพรค่ะที่ท่านส่งมาให้แล้วนะคะ สาวดำก็จะได้เขียนให้กับ FC นะคะขอบคุณ FC มากๆค่ะที่ ได้เมตตานะคะส่ง กำลังแรงใจมาให้มีแต่กดเข้ามาให้กำลังใจสู้ๆต่อไป นะคะ ทีนี้เราก็มาสู้อีกนะคะวันนี้ <laughs> เราก็มาสู้ตอนเช้ากันอีกนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจจากใจจริงค่ะ วันที่13นะคะเย็นจิตพอทีวีก็จะไปแสดงที่ งานของดีเจต้อยนะคะ งานของดีเจต้อย ที่อยู่สระบุรีนะคะ ก็แสดงอยู่ที่อะไรเนี่ยว่าวัด นะคะแสดงอยู่ที่วัด บึงอะไรเนาะแสดงอยู่ที่วัดอะไร นะคะสาวดำดู ดีเจต้อยนี่สมัยยังไม่มีโควิดเขาก็จ้างไว้ประจำนะอ๋อดีเจต่ายขอโทษค่ะดีเจต่ายค่ะ วัด บึงไม้นะคะแสดงหน้าที่วัดบึงไม้วันที่13นะคะ วัดบึงไม้นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย เจ้าภาพก็ไม่ได้เขียนมาในนี้เนาะ แสดงอยู่ที่วัดบึงไม้นะคะ วัดบึงไม้ค่ะ แล้ววันที่14ก็ไปช่วยงานหลวงพ่อเนนนะคะ วันที่14ก็ไปช่วยงานหลวงพ่อเนนงานฉลอง หลวงปู่โต นะคะหลวงปู่โตนะคะที่ท่านได้ ตั้ง ฐานขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ได้ อาราธนาอัญเชิญหลวงปู่โตมาขึ้น มาตรงที่ฐานที่ทำรองรับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันที่13ที่วัดบ้าน ที่วัดบึง ไม้ ไม่วัดจังไหนคือชื่อวัดบึงไม้เนาะบัดนี้ วัดอีหยังก่อนเนี่ย วัดบึงไม้วัดบึงไม้จริงๆนะคะ วัดบึงไม้จริงๆตอนนี้ นะ วัดบึงไม้นี่ตั้งอยู่เมืองใดคือว่า เพิ่นบอกอยู่บ่นี่ วัดบึงไม้ มีแต่บอกว่า เวลา10อย่างนี้เวลา 8:30 น.ถวายภัตตาหารเช้า ทำบุญอ๋อจ้าจ้า แต่ว่าหมองได้ละหมองแสดงคือบ่ว่า เบิ่งหมองได้ละเห็น บ่คือบ่เขียนบอกมาเนาะเห็นนี่นะ นี่นะคะเอ๊ะหลวงปู่นี่คล้ายๆ เจ้าอาวาสวัดบึงไม้แต่สาวดำก็ คล้ายๆกับอ๋อท่านเคยจ้างไปแสดงตั้งแต่ยังไม่เกิดโควิดนะคะ ค่ะ ทีนี้แล้วก็มาเขียนเลยนะคะ เลขของหลวงพ่อพรค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อยากพูดอยากคุยกับ FC นะคะเพื่อให้ได้เวลานะคะ เวลาที่ช่อง YouTube กำหนดไว้นะคะ เวลาที่ช่อง YouTube กำหนดไว้ค่ะ หาหลวงพ่อพรก่อนนะคะเพราะท่าน หลวงพ่อพร16 เมษาค่ะ ท่านได้ส่งมาให้เมื่อกี้นี้นะคะ16หลวงพ่อพรนะคะ งวดนี้ท่านให้3ตัวอย่างเดียวนะคะ ของหลวงพ่อค่ะ เอาดำมาเขียนตามที่ท่านเขียนนะคะ ท่านให้มา3ตัวตรงค่ะ สาธุพอหลวงพ่อพรก็เคยเข้า3ตัวตรงเป๊ะเลยนะคะท่านให้มาหางเดียว แบบว่าไม่เกิน3หางค่ะแต่ว่าท่านให้ตรงๆเลยค่ะ108 8 108 860 4 นี่เลขหลวงพ่อพรนะคะ ท่านให้มาตรงๆ3ตัวตรงๆค่ะ ก็กลับ เอานะคะ ก็ ของท่าน3ตัวตรงก็คงจะต้องเขียน08นะคะ 60 68จ้า ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะในเลขหลวงพ่อพรค่ะที่ท่านให้มานะคะ แล้วก็ ในคลิปนี้ก็จะมี ของ ใครอีกเดี๋ยวสาวดำดูแป๊บหนึ่งค่ะ อ๋อ ของ อาจารย์อัมพร ค่ะของอาจารย์อัมพรนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวสาวดำคลับคล้ายกับดูว่าของอาจารย์อัมพร มีเพิ่มเติมมาไหม อาจารย์อัมพรอ้าวมีเพิ่มเติมมาค่ะ มีเพิ่มเติมมานะคะของอาจารย์อัมพรนะคะ อันนี้เป็นว่า ได้แล้วเนาะเนี่ยของหลวงพ่อพรวันนี้นะคะ นี่ค่ะของหลวงพ่อพรแคปเอาไว้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของอาจารย์อัมพรที่ท่านส่งมาให้นะคะ หลวงพ่อพรไปแล้วนี่ก็มา ของอาจารย์อัมพรท่านจะให้มาเป็น หลักร้อยนะคะ อาจารย์อัมพรนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็จะมี 3 4 5 9 นะคะ หลักสิบก็จะมี 2 3 7 นะคะ หลักร้อยก็จะมี 1 8 9 นะคะ เลขของอาจารย์อัมพรนะทีนี้เลข 2 ตัวนะคะ คือเลข 3 ตัวให้มาหางเดียวนะคะ เราก็เขียนไว้ตรงนี้เนาะ3 ตัวก็จะมี 8 7 9 นะคะ8 7 9 นะคะ นี้2 ตัว 2 ตัวบนล่าง 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็จะมี 3 5 3 9 3 4 7 9 แล้วก็ 33 นะคะ ค่ะของอาจารย์อัมพรค่ะ นี่นะคะ เน้นตัวนี้นะคะ ค่ะ FC แคปเอาไว้เลยนะคะ ก็มีเลขของ หลวงพ่อพรค่ะ 108 860 468 นะคะ แล้วก็จะมี 08 60 68 นี่ของหลวงพ่อพรนะคะ FC แคปไปเลยจ้ะอันนี้ก็คือของอาจารย์อัมพรค่ะ นะคะ อาจารย์อัมพรให้มาตามนี้นะคะ นี่แหละค่ะ หลักร้อยก็จะมี1มี8มี9หลัก10ก็จะมี2มี3มี7หลักหน่วยก็จะมี3 4 5 9ของอาจารย์อัมพรไม่มี0นะคะ ไม่มี0ไม่มี6นะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 7 8 9ของอาจารย์อภรไม่มี6กับไม่มีอะไรอ่ะไม่มี0ไม่มี6กับไม่มี0นะคะ มี8ตัวนะคะมี1มี2มี3มี4มี5มี7มี8มี9แต่ไม่มี0ไม่มี6นะคะ พิจารณาดูค่ะท่านชื่นชอบจัดเลยนะคะขอทุกท่านโชคดีจ้า